สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม ในการที่เราจะเอาผลงานเด่นๆนะครับ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านผู้ชม แต่ปีก่อนๆนี่เราก็พูดมาเยอะแยะแล้ว เราเอามาสดๆร้อนๆเมื่อปีนะครับ เป็นการสรุปผลงานของโรคที่ว่านี้ก็คือเบาหวานแผลแห้งไว แผลเล็กแผลน้อยยังไงก็แล้วแต่จะเล็กกระติดเดียวนะครับ ล้างมาปีสองปี หรือเท่าเหรียญสลึงเหรียญห้าสิบตังค์หรือเหรียญบาทก็แล้วแต่ท่านที่เป็นบาดแผลนะครับ ต่างๆมากมาย แม้แต่นะครับ จะต้องโดนตัดแขน จะต้องโดนตัดขา โดนตัดนิ้วแขนนิ้วขา ก็ว่ากันไปท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นหนุ่มของ ที่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสิบวันโดยที่ไม่ต้องตัดแขนท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นเบาหวานนี่แบบโอ้มากมาย เบาหวานความดันไขมัน นะครับ เบาหวานที่สูงคือน้ำตาลในเลือดที่มันสูงมากเกินไป เพราะฉะนั้นเวลามีบาดแผลที่ข้อมือท่านผู้ชมดูตามภาพเลยนะ นะครับ อันนี้โจโจยังมีคิวที่จะไปสัมภาษณ์เขาอยู่นะ นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือว่าดูแลสุขภาพตัวเองก่อน นะครับ ติดโควิด ติดโควิดมานานแล้วล่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็หายดีแล้วก็ได้มาจัดรายการ เอาล่ะ นิ้วมือของเขาเนี่ยท่านผู้ชมหลังหลังมือเนี่ยนะครับแหวกไปแล้วก็แหวกไปนะครับ เรามีรอยเสือเพ่นด้วยนะครับ อันนี้ก็คือว่าเขาก็มาคุยกับโจนะบอกว่าพี่โจครับผม นะครับ ผม จะต้องโดนตัดแขนภายในอีกสิบวันเนี้ยพี่โจมียาอะไรดีๆ หรือสมุนไพรอะไรดีๆไหมปรุงให้ผมหน่อยพี่ช่วยผมด้วย เอาละนะครับ อันนี้เราก็จะใช้สมุนไพรชาบำบัดหินฟ้าแลบสูตรพิเศษ ซึ่งมีสมุนไพรหลายตัวสมุนไพรนะท่านผู้ชมที่อยู่ในซองนั้นนะครับ ทีนี้โจก็ได้ส่งไปปุ๊บนะครับ หลังจากนะครับ ได้ข่าวว่านะครับ ได้ข่าวเลย โทรมาเลยบอกว่าโอ้โหดีใจมากๆ ไม่ต้องตัดแขนท่านผู้ชม นะครับ ไม่ต้องตัดแขน คือจริงๆแล้วในช่วงสิบวันนั้นมันเป็นเป็นอะไรที่ยืนอยู่บนเส้นได้นะครับสิบวันเราจะทำให้ระบบของน้ำเหลืองของเราดีได้ยังไง เลือดของเราดีได้ยังไง แผลมันจะดีได้ยังไง ใช่ไหมนะครับ แผลเนี่ยนะครับ เนื้อคนเราเนี่ยจะเอาตรงไหนมา ตัดตรงไหนมาแปะยังไงก็แล้วแต่ ถ้าเลือดกับน้ำเหลือง ไม่ดี อย่างไงก็เน่า นะครับแต่ทีนี้นะครับก็คือว่าเขาก็โชคดีนะที่มาเจอเรา ก็เลยได้ช่วยกันนะครับได้ช่วยกันอของคนที่เป็นเบาหวานนะครับโดยที่ไม่ต้องตัดแขนเนี่ย หลังจากนั้นประมาณสักยี่สิบกว่าวันท่านผู้ชมแผลก็ติดกันไปเลยนะ อันนี้ยี่สิบกว่าวันหมอเขาก็เยผ่าตัดจากตรงบริเวณหน้าหน้าขาของเราเอามาแปะนะครับมาแปะแผลที่เวอะหวะ ที่บริเวณหลังมือนะนะครับ อ่าพอมาแปะก็รักษานะครับในการล้างอยู่นะครับแล้วก็กินชาสมุนไพรหินฟ้าแลบสูตรพิเศษนะท่านผู้ชมในการที่จะมาบำบัดนะครับหลังจากนั้นได้ยี่สิบเอ็ดวันก็ส่งภาพมาให้โจณตอนนั้นของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอันนี้ก็ได้ช่วยเขา ได้อย่างดีนะครับอันนี้เลยแผลเบาหวานแห้งไวโดยที่ไม่ต้องตัดแขน คนเราเนี่ยเกิดมาครบสามสิบสองประการแล้วท่านผู้ชมมือเราก็หยิบโน่นหยิบนี่ นะหยิบโน่นหยิบนี่อะไรต่างๆมากมาย ทำไมเราต้องให้หมอไปตัดแขนคืออย่างเงี้ยโจจะเล่าให้ฟังนะว่า จริงๆแล้วโจก็ไม่อยากจะว่าหมออะไรหรอก ในการบำบัดนะครับคนที่เป็นตัดแขนเนี่ยไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรก็ตัดแขนตัดนิ้ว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 ตัดไปหมดเลย มันเป็นปลายเหตุท่านผู้ชมเอ้ยมันเป็นต้นมันมันเป็นปลายเหตุที่คุณแก้ปัญหาด้วยการตัด คิดว่าตัดแล้วจะหายเหรออ่ะตัดนิ้วนี้ก็ยังเหลือตัดนิ้วโป้งก็ยังเหลือนิ้วชี้ชี้กลางนางก้อยโอ้ด้วนไปเลย นะครับ ทีนี้วิธีการแก้ของโจรเนี่ยก็คือการใช้สมุนไพรชาบำบัดหินฟ้าแลบสูตรพิเศษนะท่านผู้ชมปรุงพิเศษเลยสำหรับคนที่เป็นแผลเบาหวานนะครับล้างมาหลายปีเหมือนกันแหละอันนี้เหมือนกัน โจก็เลยส่งไปให้กินนะครับ เลือดกับน้ำเหลืองมันดีขึ้นแผลมันก็ติดกันเอาถูกไหมครับ แผลมันก็ติดกันเพราะฉะนั้นแล้วนะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือว่า ของของของบ่าวนะครับบ่าวที่ชื่ออาบ่าวบักที่อยู่ที่ตรงจังหวัดกาฬสินธุ์ เดี๋ยวปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย อาอาจจะเป็นเดือนมีนาหรือ หรือกุมภาเนี่ยที่ยังไม่หมดเดี๋ยวโจจะต้องไปแวะไป นะครับสัมภาษณ์ตัวเป็นๆเลยท่านผู้ชมเกี่ยวกับหนุ่มคนนี้ที่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์โดยที่ไม่ต้องตัดแขน เอาละนะครับในเมื่อน้ำเหลืองดีเลือดดีโถแผลมันก็ติดกันนะครับคุณหมอครับคือจริงๆแล้วนะครับคุณหมอเขาก็ไปเรียนอะไรที่มันเยอะแยะมากมายนะแต่เขามองผ่านคำว่าเลือด คำว่าน้ำเหลือง นะครับผมก็เลยใช้สมุนไพรชาบำบัดหินฟ้าแลบและและสมุนไพรอื่นๆในการปรุงเพื่อที่จะทำให้เลือดและน้ำเหลืองเนี่ยมันดีดีทั้งระบบ น้ำตาลในเลือดมันน้อยลงนะครับแผลมันก็จับกันก็แค่นั้นเองนะครับไม่เห็นจะยากเลย เอาละนะครับอันนี้ก็คืออีกตัวอย่าง ตัวอย่างที่สองนะครับอันนี้ก็คือ ก็เป็น เป็นแฟนคลับแล้วกันท่านผู้ชมเป็นแฟนคลับ อาที่บอกต่อกันนะบอกต่อกัน แล้วก็เป็นญาติของนายตำรวจท่านหนึ่งนะครับผมแล้วก็เอาบอกว่าอุ้ยคุณโจ เขาล้างแผลมาร่วมสองปีกว่าแล้วนะนะครับบริเวณนิ้วโป้ง ตรงบริเวณนิ้วโป้งของนิ้วเท้านะ นะครับเอ๊ะเขาล้างมานะลูกหลานมีห้าคนก็ต้องเวียนเทียนล้าง เพื่อที่จะล้างแผลให้นะครับ แผลให้แฟนคลับท่านนี้ก็ล้างอยู่นั่นแหละเนาะ ก็ล้างอยู่มันก็ไม่หายท่านผู้ชมเพราะว่าอะไรเลือดกับน้ำเหลืองมันไม่ดี นะครับเลือดเลือดก็มีน้ำตาลในเลือดเยอะ นะครับไขมันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นแล้วนะครับมันจะดีมันจะต้องดีด้วยกันทั้ง น้ำตาลในเลือดกับไขมันในเลือด จริงไหมนะครับอันนี้เหมือนกันท่านผู้ชมเราก็เลยนะครับ ส่งชาบำบัดนะครับสูตรเดียวกันเลยนะครับสูตรพิเศษเลยท่านผู้ชมผมปรุงด้วยมือผมเองนะ สูตรพิเศษเลยนะครับสำหรับป้าท่านนี้นะครับที่ที่ที่ผมที่เป็นแฟนคลับแล้วส่งไปให้เนี่ยอ่ะคุณลุงก็บอกว่าคุณลุงก็บอกว่าเนี่ยแฟนเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมก็เลยบอกว่าโอ้ยแผลแผลเล็กนิดเดียวแผลเท่าๆกับเหรียญสลึงอะนะครับเหรียญสลึงวงกลมนั่นแหละ มันไม่หายสักทีล้างก็สองปีกว่าเกือบสามปีนะไม่หายแต่กินชาบำบัดหินฟ้าแลบท่านผู้ชมเอ้ย สิบกว่าวันเองนะครับเอาพูดง่ายๆนะครับสองอาทิตย์อาทิตย์ที่สามก็คือมันติดกันไปหมดแล้วนะครับคุณหมอเนี่ยคุณหมอจะตัดนิ้วเขาอยู่ดีนะ อยู่ๆก็จะตัดนิ้วเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เอ อาร์ อะไรก็จะตัดจะตัดโอ้มันไม่ได้นะครับคนเราครบสามสิบสองประการแล้วก็ยังจะจะมาตัดกัน เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชม เรื่องของน้ำตาลเนี่ยนะครับเรื่องของน้ำตาล คือถ้าคนเราปกติเนี่ยเราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า ถ้าเราทำยังไงให้น้ำตาลปกติคือเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกินนะครับ กินชานี่ก็ให้สม่ำเสมอนะครับให้สม่ำเสมอให้จนรู้สึกว่ามันหายแล้วเพราะว่า คนป่วยท่านเนี้ยก็เอา เอาเวลาอาบน้ำนะก็ถุงกอบแกบนั่นแหละคลุมขาไว้มัดไว้ไม่ให้น้ำน้ำไปโดนบาดแผลเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเชื้อแบคทีเรียนะครับหรือเชื้ออื่นๆเข้ามาแทรกในกระแสเลือด เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในการใส่ถุงกอบแกบเนี่ยก็เลยเวลาอาบน้ำก็ต้องรัดทันทีนะครับเอาลูกหลานก็คอยดูนะครับคอยหลังจากอาบแล้วเอามาล้างมาล้างแผล แผลมันก็ไม่หายสักทีนะครับเกือบสามปี อ่าทีนี้ก็มาเจอชาผมนี่แหละนะครับทีแรกๆเขาก็คงจะไม่เชื่อหรอกนะครับ ว่ามันเอ๊ะแผลมันจะแห้งมันจะหายได้ยังไงคุณโจกินยาหมอรักษากับหมอเนี่ย มันก็ไม่หายอยู่ คุณจะมาเก่งกว่าหมอได้ไง จริงไหม เอามันก็ต้องมีคำถามอย่างนั้นผมไม่ได้ว่าหรอกนะครับคือโจจะไม่ว่าอาความคิดเห็นของใครใดๆก็แล้วแต่จะในทางความคิดหรือพูดออกมาจากปากก็แล้วแต่นะครับว่าผมไม่โกรธนะ เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดได้เอ๊ะมันจะมาดีกว่ายาหมอได้ยังไงนะครับแต่มันก็เป็นไปแล้วท่านผู้ชมดังภาพเลยคือแผลแห้งสนิทไปเลย นะครับติดไปเลยนี่แหละนะครับในการที่เราจะบำบัดเนี่ย เราก็ต้องมองที่นะครับ ตั้งแต่ต้นเหตุเลยท่านต้นเหตุก็คือน้ำตาลในเลือดมันสูงนะครับไขมันในเลือดมันสูงมันก็จะทำให้แผลพวกนั้นมันติดเชื้อ คือเอื้อต่อเชื้อแบคทีเรียท่านผู้ชม และเชื้อราต่างๆที่จะเข้ามาในกระแสเลือด ก็เลยอ่าน้ำตาลเป็นพิษบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะครับต้องตัดแขนตัดขากันท่านผู้ชมเอาละเรามาทราบตารางกันสักนิดหนึ่งก็ได้ท่านผู้ชมถ้าน้ำตาลในเลือดของคนเราปกติเนี่ยนะครับเวลาเราไปเช็คเนี่ยไปหาหมอก็เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเก้าอันนี้คือปกตินะแต่ถ้าร้อยถึงร้อยยี่สิบห้าเขาเรียกว่าความเสี่ยงของการเกิดโรคเบาหวานแต่ยังไม่ได้ต้องกินยาโรคอ่าโรงทางโรงพยาบาลใดๆใดๆก็แล้วแต่นะครับอย่ากินหมอจ่ายไม่ต้องกินเราก็มาควบคุมอาหารการกินนะครับถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกขึ้นไปแล้วท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นโรคเบาหวานเลยอ่ะอีกฝั่งหนึ่งถ้าเรากินข้าวแล้วนะครับสักชั่วโมงสองชั่วโมงเราไปตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยน้ำตาลในเลือดอยู่ที่นะครับ ปกติจะอยู่ที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบก็คือหนึ่งร้อยสามสิบเก้าลงมาถ้าหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นไปแล้วท่านผู้ชมถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเขาเรียกว่าความเสี่ยงของการเกิดโรคเบาหวาน นะครับ ยังไม่ต้องกินยา เคมีใดๆทั้งนั้นนะครับควบคุมอาหารการกินแต่ถ้าสองร้อยท่านผู้ชมสวัสดีครับเป็นเบาหวานมืออาชีพเลยนะครับขอบอกเอาตารางไขมันนิดนึงทีนี้ ผิวหนังกล้ามเนื้อทุกส่วนของเราจะดีไม่ว่าจะเป็นต่อมน้ำเหลือง หรือต่อมรับประสาทรับความรู้สึก แม้แต่นะครับรูขุมขนต่างๆท่านผู้ชม แผลเราจะดีได้ก็ต่อเมื่อ มีไขมันที่ดีนะครับไขมันที่ดีก็คือน้ำเหลืองที่ดีนี่แหละนะครับ เอาละ คอเลสเตอรอลไม่ให้เกินสองร้อยนะถ้าเกินสองร้อยมีปัญหานะครับเรื่องแผลจะติดเชื้อได้ง่าย และก็เป็นเส้นเลือดตีบเลย อันนี้เหมือนกันเอา แอล ดี แอล นะครับไขมันที่ไม่ดีต่อร่างกายคือไขมันที่เกิดจากการกินน้ำมันจากพืชและก็น้ำมันจากสัตว์นะครับเขาเรียกว่าไขมันที่ไม่ดี แอล ดี แอล นะครับไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบท่านผู้ชม ไขมัน เอช ดี แอล นะครับไขมัน เอช ดี แอล แล้วท่านผู้ชมก็คือไขมันดีก็คือ สี่สิบห้า ขึ้นมานะครับอย่าให้ต่ำกว่า สามสิบห้า นะจะมีปัญหาเอาละไขมันต่อไปไขมันไตรกลีเซอไรด์มาจากการกินประเภทอาหารคาร์โบไฮเดรต นะครับไตรกลีเซอไรด์เขาเรียกว่า ที จี เนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อ่าคาร์โบไฮเดรตมีอะไรบ้างท่านผู้ชมก็มีข้าวมีแป้งพวกกินขนมจีนอ่า ก๋วยเตี๋ยวบ่อยๆกินพวกแป้งๆเยอะๆน่ะน้ำตาลก็บางคนบอกว่าอุ้ยคุณโจเอา เอาไปสั่งก๋วยเตี๋ยวนะสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งผมก็ให้เขาลวก โถน้ำซุปมันก็เข้าไปแล้วท่านผู้ชมโซเดียมก็เข้าไปเยอะแยะ นะครับแล้วกินก๋วยเตี๋ยวเข้าไปน้ำตาลมันก็ขึ้นอยู่ดี นะครับ แล้วบอกว่าเอ้าน้ำผมไม่ได้ซดนะก็คุณเอาน้ำลงไปนะไม่ได้เอาน้ำใสๆที่น้ำเดือดที่ใสแล้วเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปที่ไหนล่ะก็เอาน้ำในในน้ำซุปของเขาอยู่แล้วนะครับในน้ำซุปก็ประกอบไปด้วยโซเดียมอยู่แล้วท่านผู้ชม ไม่เป็นผลดีต่อไตนะครับไขมันก็เป็นแพอยู่แล้วก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเวลาในการผลิตของเขาเนี่ยนะครับต้องมีไขมันเขาต้องมีน้ำมันอยู่ในผสมของในแป้งอยู่แล้วนะครับสังเกตนะเวลาโดนน้ำร้อนแล้วเป็นไงเส้นก๋วยเตี๋ยวก็แตกซ่านเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเส้นก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ใส่ใส่น้ำมันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ไขมันไตรกลีเซอไรด์ก็เลยสูงนะครับ ด้วยความปรารถนาดีนะครับจากโจฮักนะสารคามในการที่เอานะครับวันนี้ แผลเบาหวานแห้งไว นะครับ ระบบน้ำเหลืองดี ระบบเลือดดีไขมันดีน้ำตาลดี ทุกอย่างแผลก็จะแห้งนะครับ ไม่ต้องไปตัดแขนตัดขาตัดนิ้วอวัยวะใดๆก็แล้วแต่แม้แต่ตัดแขนนะครับ ด้วยความปรารถนาดีนะครับจากโจฮักนะสารคามลุงโจสมุนไพรช่องป๋าจุ๋ยคนสารคามช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์ก ด้วยการใช้สมุนไพรชาบำบัดหินฟ้าแลบสูตรพิเศษนะท่านผู้ชมและมีสมุนไพรอื่นในซองชานั้นนะครับในการที่ทำให้แผลติดกันเพียงสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็แห้งติดกันแล้วท่านผู้ชมไม่ต้องตัดอวัยวะใดๆทั้งนั้นสวัสดีครับช่างงัดนักเลยครับผม สิบอกให้